จบแฮปปี้ครับ เด็กๆดีใจที่ได้กินไก่ทอดแล้ว หลังมิจฉาชีพหลอกให้รอเก้อคนเลี้ยงเยอะจนครูขอเบรก งดรับไก่ทอดแล้ว จากกรณีที่มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อไปยังโรงเรียนบ้านป่าหัดอำเภอปัว จังหวัดน่านว่าจะนำสิ่งของทุนการศึกษามาบริจาค และก็เลี้ยงไก่ทอดเด็กๆ ซึ่งทางเด็กนักเรียนก็ได้ซ้อมการแสดงเพื่อขอบคุณไว้แล้ว แต่ต้องผิดหวังเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีนั้นไม่มาตามนัด หายเข้ากลีบเมฆไปเลย ปล่อยให้ทั้งครูและนักเรียนรอเก้อจนกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ ต่อมาทางโรงเรียนได้รับแจ้งจากบุคคลที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพนำชื่อมาแอบอ้างทำให้ได้รับความเสียหายโดยที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว อย่างไรก็ตามล่าสุด หลังเรื่องราวถูกนำเสนอออกไปก็มีผู้ใหญ่ใจดีจริงๆ ติดต่อเข้ามาขอเลี้ยงไก่ทอดให้กับเด็กนักเรียน รวมทั้งเข้ามาบริจาคเงินและก็ให้กำลังใจ จนล่าสุดทางโรงเรียนได้โพสต์ Facebook ระบุว่า เด็กๆโรงเรียนบ้านป่าหัดขอนป่าลานขอขอบคุณพี่ๆใจดีที่เลี้ยง KFC เป็นเวลา 2 วัน 2 วันแห่งความสุขของเด็กๆ ได้เยียวยาจิตใจเพียงพอแล้ว ของดรับการเลี้ยงไก่ KFC แล้วนะคะ ทางนี้หนึ่งในผู้ใหญ่ใจดีที่โรงเรียนเอ่ยนามขอบคุณก็มีชื่อของก้องห้วยไร่ นักร้องชื่อดังที่ได้ติดต่อขอบริจาคเงินให้กับทางโรงเรียน และก็บอกว่าหากมีโอกาสก็จะเข้ามาเยี่ยมเด็กๆด้วย